เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่ง
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศจากการขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเดินป่าที่ประเทศพม่ากัน เราจะไปกันที่พระธาตุมุละอินะครับ พระธาตุมุละอิอยู่ในประเทศพม่านะ โดยพระธาตุมุละอิเนี่ยอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่า อยู่ติดกับชายแดนไทยจังหวัดตากนะครับ ที่อำเภอพบพระ โดยในทริปนี้นะครับเราเลือกที่จะขับรถกันไปเองนะ แล้วเราก็จองที่พักไว้คืนหนึ่งนะครับ ที่กอดลมโฮมสเตย์นะครับ เราออกจากกรุงเทพประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับ ไปถึงที่ อำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยประมาณสักตีสามละนะครับ แล้วก็ ไปนอนคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกเดินทางตอนเช้าเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งพม่านะครับทริปเนี้ย เรานอนที่กอดลมโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเป็นจุดรวมพลของนักท่องเที่ยวที่จะข้ามไปเดินป่าที่มุละอินะ ตรงเนี้ยเป็น ชายแดนพอดีเลย แล้วก็สามารถที่จะเดินข้ามเส้นทางธรรมชาติได้นะครับ ก็คือเป็น เส้นทางข้ามคลองนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งพม่านะครับ
ไม่จริง
เป็นไงบ้างเช้านี้
โอเค เรานอนที่อะไรนะกอดลมโฮมสเตย์แล้วก็เดินข้ามมาก็คือรถโฟร์วิวแต่เราหลง
สบายดีนะ อย่าไปบอกใคร อย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะ
จริงๆเราแค่ไปเดินชมหมู่บ้าน
ใช่
เออโอเค
อ่า เกือบออกถนนใหญ่ <laughs> น่าจะโลกว่าได้อยู่นะ
ชมซะหอบเลย
เออ ยังไม่เริ่มเดินเราก็หลงแล้ว
มโรอิเดินโลหกแต่เราเดิน
หกโล
สองโล
หกโล โลหกเป็นหกโล
สุดท้ายกลับมาขึ้นรถที่เดิม
มันทำไม
นั่งรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ จากเอ่อชายแดน จากตัวเอ่อรีสอร์ทที่เราพักเนาะกอดลมโฮมสเตย์เนี่ยเป็นเป็นชายแดนระหว่างไทยกับพม่า แล้วก็เราขึ้นรถโฟร์วิลตรงด้านหลังของโฮมสเตย์นะครับ นั่งมาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็จะมาผ่านมาประมาณ ห้าหก ด่านนะ ที่มีทหารพม่าคอยเก็บตังค์ เป็นทหารกะเหรี่ยง ทหารพม่า ทหาร ดี เค ยู แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เขาจะตรวจไม่ให้เอาเนื้อ สัตว์ผ่านเข้าไปนะครับ ถ้าใครมีเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะต้องเอาออกจากกระเป๋า เอาเอาผ่านตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา
สวัสดีจุดเริ่มเดินมุละอินะครับ หลังจากที่นั่งรถกันมากี่ชั่วโมงนะ
เอ๊ะ สี่
สี่ชั่วโมง โหดมาก
เป็นการ ทำไมไม่เห็นมีใครรีวิวว่ามันโหดมาก
ใช่
ขนาดนี้
ระยะทางนั่งรถคือไม่ได้ไกลแต่โหดมาก ตูดชาไปหมด ตอนนี้เราอยู่จุดเริ่มเดิน
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดินไปจุดกลางเต็นท์เนี่ยมันจะเป็นทางลงนะ เพราะว่าจุดนี้สูงกว่า
อืม
เอ่อ หาอะไรกินก็ต้องจุดนี้เท่านั้นนะครับ
ขึ้นมาเข้าห้องน้ำคือจุดนี้
คือห้องน้ำก็คือจุดนี้เท่านั้น
โลกว่า
อ่า แต่โลกว่าเนี่ย โลหกเนี่ยจะไปเป็นจุดกลางเต็นท์
อืม
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินกัน
อืม
ตอนนี้ เอ่อ เวลา สิบเอ็ดโมง ไป ดูซิว่า หนึ่งจุดหก กิโลใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้ สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวหาข้าวเที่ยงกินที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าขึ้นไปเนี่ยมันประมาณเกือบสองโล เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงตรงนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้นไปปักเต็นท์กัน
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่งลุยทุกครา ทางรุกระทุยกันดานแต่มันคือฝันที่เราออกตาม
เมื่อกี้เราเดินมาจากจุดทางเข้าแป๊บเดียวเองเนาะฟ้าเนาะ
ไม่ถึงสิบห้าสิบ
ใช่ไหมสิบนาทีอะ
อืมสิบนาที
สิบนาทีก็
เห็นลานกลางแล้ว
เห็นลานกลางแล้วอะ
อืม
ใกล้มาก
มันไม่เหมือนมาเดินป่านะที่เนี่ย
ใช่ ทางมันแบบชิลๆมาก อากาศดีเย็นสบาย
แต่วิธีการมาของมันออฟโรดมาก
ใช่ มันจะหนัก
นี่ เรามาเจอหินอันนี้เฮียกองกับ
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่งลุยทุกครา ทางรุกระทุยกัน
ตอนนี้เราสองคนมาถึง ลานกลางเต็นท์ คือลานกลางเต็นท์มันมีหลายจุดมาก บางคนก็กางก่อนถึงเจดีย์ที่ยอด บางคนก็เลยมา แต่ว่าหาที่ราบๆยากเหมือนกัน
อืม ต่อให้มาช้ามาไวก็แลดูจะหายาก
ใช่ คือ มันเป็น ยอดเป็นสันแบบที่ไม่ค่อยมีที่ราบๆเท่าไหร่ เอ่อ ตอนนี้เต็นท์ก็เยอะ เพราะว่าจริงๆเราก็ขึ้นมาช้ากว่าเพื่อนๆด้วย แต่แต่ว่าก็ยังพอมีอยู่เดี๋ยวไปดูกัน
ข้ามแม่น้ำและภูเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุด วิ่งไปสู่เสรีภาพในหัวใจ
ขวามือนู้นไหม
ทุกไมล์ที่ผ่านเรารู้สึกมีชีวิต Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุยหินแม้ต้องฝ่าลมหนัก จากภูเขาสู่ทะเลกว้างใหญ่ Adventure
ปัญหาที่เจอตอนนี้คือทุกที่เอียงหมด ขึ้นอยู่กับว่าจะเอียงมากเอียงน้อย
แล้วก็ เขาไม่จำกัดคนมา
ใช่ คือจุดที่ราบแบบน้อยมาก
อืม
เพราะว่ามันมีสันไว้เดินไง แล้วนอกนั้นก็คือจะเอียงหมดเลย
แล้วก็หญิงชายแยกนอนแยกกันมันก็เลย
ใช่ เลยทำให้จำนวนเต็นท์มันเยอะ
มาก
ตอนนี้เราสองคนได้ที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการหาที่กางเต็นท์ที่ลำบากที่สุดตั้งแต่เดินป่ามาในชีวิตเลย คืออย่างที่บอกพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการกางเต็นท์เลย พื้นที่กางเต็นท์น้อยมาก แล้วก็เขาไม่จำกัดคนเข้าด้วย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คือนู่นน่ะ คนอื่นกางเต็นท์ข้างบนนู่น นู่น เห็นไหมตรงสันๆน่ะ แล้วมันน้อยมาก ดูดิ เราลงมาถึงแบบข้างล่างอ่ะ คือเดินหาตรงสันนี้ก็ไม่มีที่แบบราบๆเลย ต้องเดินมาถึงแบบข้างล่างไกลมาก
ใช่
แต่ว่าคุ้มค่าแก่การเดินลงมาอยู่ เพราะว่าเป็นแบบเวิ้งที่เรียบ แล้วก็ไม่เอียง
อืม
แล้วก็วิเวกด้วย สงบนะครับ โชคดีมาก เดี๋ยวเราสองคนก็จะไปเดินเล่นกันต่อ เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้เราจะขึ้นไปที่เจดีย์เลยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้า
เจดีย์อยู่ตรงไหนอะคะ
เจดีย์อยู่ตรงข้างล่างที่เรากินข้าวกันที่เป็นทางแยกไปวัดอ่ะ
อ๋อ
อืม แต่เดินตัวเปล่าอาจจะสบายๆชิวๆ เพราะยังไงเย็นเราก็ต้องไปกินข้าวตรงนู้นถูกไหม
อืม
อืม คือที่เนี่ย มันมีร้านอาหารอยู่ตรงจุดจอดรถ ที่ห่างจากจุดกางเต็นท์ประมาณสองกิโล คือต้องไปกินข้าวตรงนั้น นอกจากว่าแบบใครจะกินง่ายๆขนมปงขนมปังก็กินที่เต็นท์ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบใครอยากกินมาม่ากินข้าวอะไรมันต้องไปตรงนั้นที่เดียว ก็ประมาณสองโล เดี๋ยวเราคิดดูก่อนว่าเราจะไปหรือเปล่า
นี่คือหัวใจ บางครั้งฝนพรำบางครั้งแสงแดดจ้าแต่รอยยิ้มของเรายังสดใส ทุกทางเลี้ยวโค้งคดทุกร่องรอยที่ทิ้งไว้ คือบทเรียนใหม่ที่เราจะทำไป Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุย
ตอนนี้ประสบปัญหาใหม่ ซื้อข้าวหลาม ข้าวหลามพม่านะครับ นี่ อันนี้คือข้าวหลามพม่า เราก็กำลังจะแกะกินเป็นขนมแบบสแน็ค พอลองกินปุ๊บ โอ้โห จืดมาก นี่มันข้าวเหนียวเปล่าๆชัดๆ <laughs> แต่ว่าก็บอกเป็นข้าวหลามพม่านะ เออ จืดๆ ถ้าใครมาก็นี่นะ รสชาติจืดเลย ไม่เหมือนข้าวหลามไทย เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปกินข้าว สองกิโล จุดกินข้าวคือ
ได้ที
ข้างล่างตรงจุดจอดรถ คือตอนนี้แค่เดินขึ้นมาจากเต็นท์ นิดเดียวน่าจะหมดไปห้าหกหอบแล้ว
เหนื่อยมาก
ปัญหาของที่เนี่ยคือจุด
คือ
กางเต็นท์ ที่ราบๆอ่ะน้อยมากนะฟ้าเนาะ
อืม
คือมันเป็นเหมือน มันไม่มีลานกางเต็นท์อ่ะเอาเรียกง่ายๆดีกว่า มัน คือแบบ
อืม
ใครเดินเจอจุดไหนที่พอกางได้
ก็กลาง
ก็กาง แล้วถ้ามันแบบ
อืม
เอียงพอนอนไหวก็นอน แต่ถ้านอนไม่ได้ก็เดินไปอีกไกล จนเจอที่ราบๆถ้า
อืม
ถ้าโอเคก็นอน อืม ที่นี่มันเป็นอย่างนี้ คือมันไม่ได้มีแบบลานกางเต็นท์ใหญ่ๆเป็นเวิ้งๆให้ไม่มีครับ
เออแล้วเราก็เป็นประเภทที่ไม่ดูรีวิวด้วยนะ
ใช่ คือ ไม่ได้ดูรีวิวเดินแล้วแบบเดินไม่ได้ดูทางที่เขาเดินกันเลยเดินล้อหินเดินล้ออะไรแบบโอ้โห
หลงทุ่งหญ้าเอง
<laughs> หัวแทบทิ่ม
โอ๊ย
<laughs> แต่สุดท้ายเราก็ได้ที่กางเต็นท์ดีๆจนได้
ไอพีที
เดี๋ยว
อืม
ให้ดู เดี๋ยวถ่ายอันนี้ถ่ายจากข้างบน วิวข้างบนจุดกางเต็นท์เรา นู่น เต็นท์เราอยู่นู่น
โคตรไกลอ่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือไม่ใช่แบบจุดบนสุดนะ อันนี้คือแค่ทางเดินแต่เต็นท์เราอยู่นู่น เดี๋ยวลองซูมสิบเท่า นี่ ซูมสิบเท่าลงไปก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงเต็นท์เราอ่ะเป็นเวิ้ง กว้างมากแล้วก็ราบด้วย
อืม
ถือว่าโชคดีมากเลย วิวสวยด้วย
เพราะว่าเห็นว่ามันเหมือนลาบอ่ะ
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่งลุยทุกครา ทางหกกระทุยกันดานแต่มันคือฝันที่เราออกตามหา Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุยหินแม้ต้องฝ่าลมหนัก จากภูเขาสู่ทะเลกว้างใหญ่ Adventure นี่คือหัวใจ ล้อหมุนผ่านป่าไม้เขียวขจี ข้ามแม่น้ำและภูเขา
สวัสดีตอนเช้าที่มุละอิ วันนี้คือเช้าวันที่สองที่มุละอินะครับ เราเก็บเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมลงกันตอนนี้แปดโมง
เฮ้ยแปดโมงเหรอ
ใช่แปดโมงแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บเต็นท์ เฮ้ย แล้วนัดเพื่อนไว้แปดโมงไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่อะไรไม่รู้
อะไร
เมื่อคืนหนาวมาก ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในถุงนอนแบบเต็มตัว คลุมหัวด้วย
อืม
ฝนตกด้วยเมื่อคืน ถือว่าเราเลือกที่นอนดีนะ คือรู้สึกว่าแบบมันเงียบปลีกวิเวกจากคนอื่น
อืม
แต่จริงๆอ่ะ เราตั้งใจว่าแบบมันจะมีจุดเข้าห้องน้ำของเรา แต่ว่าไม่ได้จ้ะ
อืม
โดนบินแต่เช้าเลย
เออ
โอ้แบบ
ใช่
เสียลมมากโดนบินมา คนกำลังจะหาจุดเข้าห้องน้ำปลีกวิเวก
ดีจังเลยอะ
ไปเดี๋ยวเช้านี้เราจะเก็บของลงไปแล้วก็ไปหาอะไรกินข้างล่าง ฟ้าขึ้นเจดีย์ไม่ได้ เพราะว่า
มีฤดู
เป็น มีฤดูคือผู้หญิงมีฤดูเนี่ยจะขึ้นไปที่ข้างบนเจดีย์ไม่ได้นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้เราเดินลงแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน แล้วก็กลับกรุงเทพ
ใจ บางครั้งฝนพรำ บางครั้งแสงแดดจ้าแต่รอยยิ้มของเรายังสดใส ทุกทางเลี้ยว
ตอนนี้เราสองคนเดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ
ถ้าใครจะมาต้องมากินร้านสุดท้ายที่อยู่ทางซ้ายมือเพราะว่าของถูกกว่าร้านร้านต้นๆน่ะ
คือหมายถึงว่า
ร้านสุดท้ายอยู่ทาง
ถ้าลงมาจากข้างบนร้านแรก
ซ้ายมือ ขวามือ
ขวามือแต่ถ้าเกิดขึ้นมาจากข้างล่าง ร้านสุดท้ายซ้ายมือ ดีมาก ร้านแรกแพงมาก
ข้าวต้มอร่อย
เออนี่เช้านี้เราเติมพลังด้วยข้าวต้มนะครับ ทางเดินลงมาเป็นไงบ้าง
เราไปไกลเราเลยเหนื่อย
เหนื่อยมาก
แต่ว่าวิวดี
หลายหอบมากกว่าจะขึ้นมาถึงทางเดินปกติเนาะ
ก็โอเค ใช่ค่ะ
อืม สนุกครับ
ใช่
นอนในวิว อาหารอร่อย
อืมข้าวหลาม
อุ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวบอกมีโรงทานเขาแจกข้าวหลามกับ อันนี้ด้วยขนมนี่ เขาแจกเลย
เขาให้ทุกคน
ใช่ใช่
ข้าวหลาม
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่งลุยทุกครา ทางรูกระทุยกันดานแต่มันคือฝันที่เราออกตามหา Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุยหินแม้ต้องฝ่าลมหนัก จากภูเขาสู่ทะเลกว้างใหญ่ Adventure นี่คือหัวใจ ล้อหมุนผ่านป่าไม้เขียวขจี ข้ามแม่น้ำและภูเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุด วิ่งไปสู่เสรีภาพในหัวใจ ทุกไมล์ที่ผ่านเรารู้สึกมีชีวิต Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุยหินแม้ต้องฝ่าลมหนัก จากภูเขาสู่ทะเลกว้างใหญ่ Adventure นี่คือหัวใจ บางครั้งฝนพรำ บางครั้งแสงแดดจ้าแต่รอยยิ้มของเรายังสดใส ทุกทางเลี้ยวโค้งคดทุกร่องรอยที่ทิ้งไว้ คือบทเรียนใหม่ที่เราจะทำไป Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุยหินแม้ต้องฝ่าลมหนัก จากภูเขาสู่ทะเลกว้างใหญ่ Adventure นี่คือหัวใจ Motorbike and Travel เสียงหัวเราะของเรา ทุกการเดินทางสร้างเรื่องราวที่ยาวไกล ในทุกเส้นทางไม่มีคำว่าเดียวดาย
ตอนนี้
เพราะ Adventure คือชีวิตที่เราหลงไหล
ประสบปัญหาใหม่ ซื้อข้าวหลาม ข้าวหลามพม่านะครับ นี่ อันนี้คือข้าวหลามพม่า